ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่งนะฮะ ก็พบกันเป็นประจำนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็มีประเด็นข่าวนะครับที่จะมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับในคลิปนี้มีประเด็นเกี่ยวกับการนัดชุมนุมประท้วงของชาวเมียนมานะฮะกรณีที่ประเทศไทยนะครับตัดกระแสไฟฟ้างดจ่ายน้ำมันรวมไปถึงตัดอินเทอร์เน็ตนะครับก็ ซึ่งผลมาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทางฝั่งพม่านะครับก็เลยทำให้ ประชาชนชาวเมียนมาได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้นะครับ จึงรวมตัวกันเพื่อ กดดันทางการเมียนมานะครับเพื่อให้ มาเจรจากับทางการไทย ถึงเรื่องการแก้ปัญหา การหยุดจ่ายไฟฟ้าและน้ำมันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโกวิทย์สะกิดข่าวหนึ่งรวมไปถึงทีมเครือข่ายสะกิดข่าวทุกๆช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆรวมไปถึงสาระน่ารู้ต่างๆอีกมากมายนะครับเดี๋ยวเราไปดูประเด็นข่าวที่อาจจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเลยนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับเอาเราไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ โดยวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รายงานข่าวว่าที่เมืองเมวดี ประเทศเมียนมานะครับได้มีการชุมนุมประท้วงบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาทั้งแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองนะครับนำโดยนายตูเล่งมินทุนประธานสมัชชาประชาชนเมียวดีประเทศเมียนมานะครับได้มีการนัดหมายรวมตัวชุมนุมประท้วงมาตรการกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ของรัฐบาลไทยนะฮะ ก็จะมีทั้งการตัดไฟฟ้าตัดน้ำมันตัดอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยนะฮะซึ่งตัดไปยังเมืองเมียวดีประเทศเมียนมานะครับ โดยมีการนัดหมายชุมนุม กันในเวลา เก้านาฬิกานะครับที่สวนสาธารณะเมียสันติ ในตัวเมืองเมียวดี แล้วก็เดินขบวนไปยังสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งแห่งที่สองที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยการรวมตัวชุมนุมในครั้งนี้นะฮะก็เพื่อแสดงออกว่าประชาชนในเมืองเมียวดีได้รับผลกระทบจากการยุติ การส่งน้ำมันของไทยนะฮะและก็มีข้อเรียกร้องให้ยุติมาตรการตัดไฟตัดน้ำมันและตัดอินเทอร์เน็ต รวมถึงจะกดดันกลับนะฮะด้วยการยื่นหนังสือให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีและผู้นำกองกำลัง บี จี เอฟ ให้ปิดสะพานทั้ง ห้าสิบเก้า จุดและจะไม่ใช้สินค้าไทยนะครับ โดยบรรยากาศในการชุมนุมประท้วงในฝั่งเมียนมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่ส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยแต่อย่างใดนะฮะแต่ก็ต้องดูหลังจากนี้นะฮะว่าการชุมนุมประท้วงของชาวเมียนมาในครั้งนี้ เพื่อกดดันฝั่งไทยให้มีการกลับมาส่งไฟฟ้าและน้ำมัน ว่าจะสามารถกดดันไทยได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งต้องดูว่ารัฐบาลไทยนะครับจะมีปฏิกิริยาสำหรับเหตุการณ์นี้อย่างไรนะครับ ในขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับ ก็ได้เรียกประชุมหารือผู้ประกอบการทั้ง ห้าสิบเก้า ท่าข้าม ในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนจังหวัดตากนะครับ เพื่อเน้นย้ำห้ามมีการขนส่งสินค้าสนับสนุนอาชญากรรมข้ามชาติ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะ โดยในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยพลตรีสมบัติบุญกอแก้ว เสนาธิการกองทัพภาคที่สาม พลตำรวจตรีสำริดเอมกมล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก พันเอกณัฐกรเรือนทิพย์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจราชมนู กองกำลังนเรศวร และหน่วยงานความมั่นคง ฝ่ายปกครอง ตำรวจ ส่วนราชการอำเภอชายแดนจังหวัดตาก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมหารือกลุ่มผู้ประกอบการท่าข้ามขนส่งสินค้า หรือช่องทางอื่น และนอกทางธรรมชาติจำนวน ห้าสิบเก้า แห่งในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนจังหวัดตาก เน้นย้ำข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยไม่ให้สนับสนุนกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และกลุ่มสแกมเมอร์นะครับ
เน้นย้ำที่สำคัญที่สุดครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับกรุณามอบหมายท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านภูมิธรรมเวชยชัยครับได้กรุณาลงพื้นที่นะครับมาสั่งการแล้วก็ให้ข้อแนะนำในพื้นที่อำเภอแม่สอดของจังหวัดตากเราก็คือผมเน้นย้ำกับ นะครับหน่วยความมั่นคง ทั้งฝ่ายทหารตำรวจฝ่ายปกครองเนี่ยเราเน้นย้ำข้อปฏิบัติที่สำคัญกับผู้ประกอบการนะครับ ที่ขออนุญาตช่องทางอื่นนอกทางอนุมัติหรือที่เราเรียกกันว่าท่าข้ามทั้งห้าสิบเก้าท่านเนี่ยนะครับที่ได้รับอนุญาตไปแล้วว่าท่านจะต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับไม่มีการกระทำนะครับไม่มีการส่งของสินค้าที่เป็นการสนับสนุนอาชญากรรมข้ามชาติในเรื่องของ call center scammer หรือโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดนะครับซึ่งปัญหาของเรานี้คือวาระสำคัญของชาติผมได้ขอความร่วมมือว่าทุกท่านเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่จะต้องปกป้องชื่อเสียงของประเทศไทยและชาวจังหวัดตากร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งใดที่ท่านได้รับอนุญาตตามกฎหมายแล้วก็ต้องปฏิบัติโดยเคร่งครัดเพราะฉะนั้นเราเน้นย้ำการปฏิบัติครับว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยต้องไปกำชับ ลูกน้องนะครับทีมงานที่อยู่ประจำท่าของท่านนะครับต้องเชื่อฟังการปฏิบัติตามหน่วยราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจศุลกากรซึ่งเป็นเจ้าของกฎหมายนี้ครับ
ครับสินค้าอะไรหลักๆที่เรา ตัวอย่างอย่างเช่นที่เราสั่งห้ามโดยเด็ดขาดเลย
ก็สินค้านะครับอย่างเช่นตอนนี้ที่เป็นข้อสั่งการเลยก็คือเรื่องของน้ำมันนะครับอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของไฟฟ้านะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่แสดงถึงว่าจะไปสนับสนุนอาชญากรรมเรื่องคอลเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เราเน้นย้ำตามข้อสั่งการของรัฐบาลครับ
เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์จากชาวเน็ตกันนะครับว่าชาวเน็ตคอมเมนต์อะไรกันมาบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับท่านแรกก็คอมเมนต์มาว่าแทนที่จะกดดันประเทศตัวเองว่าบริหารยังไง ท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าปิดให้หมดเลยครับเห็นด้วย นะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า เดินข้ามฝั่งกลับบ้านไปเลยนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าเอาแรงงานกลับไปด้วยนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าทำถูกแล้วท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า เอาคนของตัวเองกลับไปด้วยแล้วปิดด่านถาวรเลยนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่า เอาที่สบายใจนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็คอมเมนต์ว่าไม่ใช้สินค้าไทยเดี๋ยวก็ไม่มีกินนะฮะท่านต่อมาท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายนะครับก็คอมเมนต์ว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นัดมาชุมนุมกันทั้งนั้นนะฮะ นั่นก็เป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะฮะที่ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมนะครับประเด็นข่าวเกี่ยวกับ ที่มีการชุมนุมประท้วงของชาวเมียนมานะครับที่ รัฐบาลไทยนะครับ ตัดกระแสไฟฟ้างดจ่ายน้ำมันรวมไปถึงตัดอินเทอร์เน็ตนะครับทำให้ชาวเมียนมา ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้นะครับรวมไปถึงได้มีการประชุมหารือกับผู้ประกอบการของผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับเรื่องเน้นย้ำนะครับเรื่องการห้าม มีการส่งสินค้าเพื่อสนับสนุนอาชญากรรมข้ามชาติหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามโก๋วิทย์สะกิดข่าวหนึ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่กดให้แล้วต้องกราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะฮะที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะฮะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกท่านสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ